สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชม คุณผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าสำหรับช่องอีสานบอกข่าว มื้อนี้ถ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอีสานบอกข่าว อีสานบอกข่าวก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆในส่วนของ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาชาวสวนคือเก่ามื้อนี้มีรายละเอียดของโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวสำหรับการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงงวดที่ สิบสาม ออกมาแล้วนะคะ โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวความชื้นอยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้ที่ได้รับการชดเชยก็คือเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวที่แจ้งเก็บเกี่ยวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยแบ่งออกเป็นชนิดข้าวราคาอ้างอิง และก็ส่วนต่างที่จะได้รับเงิน มาฟังกันนะคะว่า ชนิดข้าวในส่วนของข้าวหอมมะลิ ราคาอ้างอิงจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบหก สตางค์ ส่วนต่างที่ทางรัฐบาลจะต้องจ่ายให้อยู่ สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามสิบสี่ สตางค์ค่ะ ส่วนข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ ราคาอ้างอิงจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่สิบหก บาท เจ็ดสิบสาม สตางค์ ส่วนต่างที่จะต้องจ่ายให้กับประชาชนเกษตรกรชาวนาก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม บาท ยี่สิบเจ็ด สตางค์ ข้าวเจ้าราคาอ้างอิง เก้าพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด บาท สิบสอง สตางค์ ส่วนต่าง สามร้อยสิบแปด บาท แปดสิบแปด สตางค์ แล้วก็เป็นข้าวหอมประทุมธานี หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสอง บาท สามสิบสาม สตางค์ ส่วนจ่ายต่างที่จะต้องจ่ายอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด บาท หกสิบเจ็ด สตางค์ แล้วก็ข้าวเหนียวนะคะ คุณผู้ชมราคาอ้างอิงอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่สิบหก บาท หกสิบสอง สตางค์ ส่วนต่างกะ ห้าร้อยสามสิบสาม บาท สามสิบแปด สตางค์ค่ะ สำหรับการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวงวดที่ สิบสาม มาเบิ่งว่าข้าวประเภทใดได้เพิ่มขึ้นข้าวประเภทใดได้ลดลงข้าวหอมมะลินะคะได้เพิ่มขึ้นจากงวดที่แล้วก็คืองวดที่ สิบสองนั่นแหละค่ะอยู่ ยี่สิบ บาท แปดสิบสาม สตางค์ต่อตัน ข้าวหอมมะลินอกพื้นที่กะได้ลดลงจากงวดที่แล้วอยู่ สิบสาม บาท สามสิบเจ็ด สตางค์ต่อตันข้าวเจ้าได้ลดลงจากงวดที่แล้วอยู่ แปดสิบแปด บาท แปดสิบสอง สตางค์ต่อตันค่ะข้าวหอมมะลิปทุมธานีนะคะได้ลดลงจากงวดที่แล้วอยู่ สิบ บาท ห้าสิบเอ็ด สตางค์ต่อตันข้าวเหนียวได้เพิ่มขึ้นจากงวดที่แล้วอยู่ เจ็ดสิบห้า บาท สิบเก้า สตางค์ต่อตันค่ะ ผู้ที่ได้รับการชดเชยก็คือเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวที่แจ้งเก็บเกี่ยววันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ไปจนถึงวันส่วนการโอนเงินตอนนี้ทางรัฐบาลเงินหมดยังบ่ทันได้โอนเงินให้กับพี่น้องชาวนาในงวดที่สิบสามนะคะแต่จะมีข่าวดีในวันที่สิบกุมภาพันธ์นี้เพิ่นสินำเรื่องเข้าประชุมนบคว่าสิมีการจ่ายเงินให้กับพี่น้องในโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวสำหรับคนที่งวดตกค้างตั้งแต่งวดที่หนึ่งถึงงวดที่แปดแล้วกับการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงใหม่งวดที่เก้างวดที่สิบงวดที่สิบเอ็ดงวดที่สิบสองแล้วก็งวดที่สิบสามนั้นมาเบิ่งว่าวาระที่เพิ่นเข้าประชุมในวาระแรกที่เพิ่นจะพูดถึงเรื่องการเพิ่มวงเงินประกันรายได้ห้า ห้าพันล้านบาทนะคะเพิ่นสิจ่ายให้กับพี่น้องที่ค้างจ่ายทั้งหมดบ่หรือว่าเป็นแนวใดก็ต้องมาติดตามข้อมูลข่าวสารกันอย่างต่อเนื่องอีกเทื่อนึงเนาะค่ะพี่น้องเนาะในส่วนของอีสานบอกข่าวกะจะติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างต่อเนื่องมาบอกพี่น้องคือเก่าถ้าหากมักหากชอบคลิปที่นำมานำเสนอในมื้อนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอีสานบอกข่าวในเด้อค่ะเพื่อจะเป็นกำลังใจดีๆในการเลือกข้อมูลติดตามข้อมูลข่าวสารมาฝากพ่อแม่พี่น้องคุณผู้ฟังทุกคนที่ร่วมรับชมแล้วก็ติดตามในช่องอีสานบอกข่าวในมื้อนี้สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนขอบคุณหลายๆที่เข้ามาร่วมรับชมรับฟังสำบายดีทุกผู้ทุกคนนะคะเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ